สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับน้ำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องคลิปลาวพัฒนารวมเซียนครับพี่น้องเนาะในคลิปนี้บ่ว่าจะเป็นพ่อลาดพร้าวเด่นเดินดีครับผมอาจารย์เอเจปูพี่ประกายครับอีกหลายๆเซียนครับพี่น้องรวมในคลิปนี้ครับ เอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางลาวพัฒนารวมเซียนครับน้ำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณทุกๆเซียนเด้อครับผมครับ เช่นเคยครับพี่น้องเนาะฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับน้ำเชียร์พารวยในเด้อครับผมครับพิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับพี่น้องครับค่อยๆเบิ่งไปหลายเซียนอยู่ครับพี่น้องเนาะหลายเซียนหลายสำนักครับถือว่าเด็ดทั้งนั้นครับผมในคลิปนี้ ครับเพื่อเป็นการเสียเวลาครับพี่น้อง ไปรับชมรับฟังแนวทางลาวพัฒนารวมเซียนงวดวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม หกสิบเจ็ด กันเลยครับ เอาครับพี่น้องครับผมอาจารย์เอปันโชคงวดว่างหันตัวเด่นเข่าหกกับแปดแล้วก็เลขประกบคู่เข่าหกเก้าแล้วก็ แปดเก้าครับพี่น้องเนาะเข้าทั้งบนทั้งล่างครับ อาจารย์เอ งวดนี้ครับผมยี่สิบเอ็ดสิงหาคมหกสิบเจ็ดอาจารย์เอปันโชคให้เด่นบนล่าง สามห้าศูนย์ครับผมสามห้าศูนย์ สองตัวบนล่าง สองสามสองห้า ครับผมเก้าสามเก้าห้า แปดสามแปดห้า หกห้าเจ็ดห้าและสามศูนย์ครับ เน้นไปที่เก้าสามเก้าห้าและแปดห้าครับผมครับ เก้าสามเก้าห้าแปดห้า อาจารย์เอครับ พ่อลาดพร้าวครับพี่น้องเด่น อ่าสองสูตรครับผม สูตรที่หนึ่งหลุดครับผมงวดว่างหันงวดนี้สูตรที่อ่างวดว่างหันสูตรที่สองเข้า ที่แปดครับผม งวดนี้ครับผมลาวพัฒนาพ่อลาดพร้าว เด่นบนล่างครับสูตรที่หนึ่งได้สองกับสามสูตรที่สองได้สองกับห้าครับ น้ำเชียร์พารวยก็เลยเอา สองสูตรมาประกบกันครับ เผื่อมากครับพี่น้องเนาะเป็นแนวทางเบิง สองสองสองห้าสามสอง สามห้าครับผม ครับ เป็นเลขเด่นสองสูตรเด้อครับพี่น้องเอามาประกบให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิง ครับสำหรับพอลาดพร้าวก็ถือว่า เด่น เดินดีครับผมเด่นเดินดีครับ ต่อมาลาวพัฒนา เด่นเดินดี เอฟ ซี ส่งให้ครับพี่น้อง เด่นเดินดี เอฟ ซี ส่งให้งบว่างหัน ให้หกเจ็ดแปด เข้าที่หกกับแปดครับผม แยกไปบนล่าง งวดนี้ได้ อ่าสี่ห้าหกครับผม ลาวพัฒนาเด่นเดินดี เอฟ ซี ส่งให้ ได้สี่ห้าหกครับ งวดว่าหันเอาไปประกบก็พอลาดพร้าวกับว่ามาได้ครับผมไปคนละทางครับผม พอลาดพร้าวมีแปดคือชนกันครับผมชนแปด งวดนี้ชนหาได้ครับพี่น้องงวดนี้ชนห้า ชนที่ห้า ถ้าประกบคู่ก็จะเข่าอยู่ครับพี่น้องเนาะเพราะจะชนกันอยู่ครับผมก็คือสองหาครับ สองสี่สองห้าสองหกสามสี่สามห้าสามหก ห้าสี่ห้าห้าห้าหกครับผม ชนที่สองห้าครับ ว่าบางหันเพิ่นชนแปดแล้วก็แยกกันไปครับผม บ่มีเก่า คนภูเขาครับพี่น้องครับผมคนภูเขา เมื่อหันเข้าที่เลขติดบนล่างเก้าด้วยครับผม เก้าติดบนล่าง งวดนี้ครับ คนภูเขาเด่นบนล่างศูนย์กับหนึ่งลูดครับผมศูนย์กับหนึ่ง สองตัวบนล่างศูนย์เจ็ดศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด เลขติดบนล่างหนึ่งสองสาม เลขติดบนล่างเดินดีครับ ส่วนมาก สูตรอื่นๆเพิ่นจะหลุดแต่ว่าสูตรนี้เพิ่นบ่หลุดครับผมหมายถึงเลขวิ่งเพิ่นอาจจะหลุดจังซี่ครับ แต่ว่าตัวนี้ยังถือว่า เดินดีครับ งวดนี้ได้หนึ่งสองสามด้วยครับพี่น้องหนึ่งสองสาม ลาวพัฒนาเจ๊ปูครับผมครับลองเบิ่งครับพี่น้องเนาะเพิ่นหายไปประมาณสองงวดสามงวด งวดนี้กลับมาแล้วครับผม เจ๊ปูเด่นบนล่างสูตรที่หนึ่งสองสามสี่ สูตรที่สองแปดเก้าศูนย์ครับ ประกบคู่ชุดเต็มเก้าคู่สองแปดสองเก้าสองศูนย์สามแปดสามเก้า สามศูนย์สี่แปดสี่เก้าสี่ศูนย์ครับ นี่นะครับผม สำหรับพี่น้องที่ที่เบิ้งเลขพอชนินเลขแต้มลองเอามาหาตัดเบิ้งเอาเด้อครับผมครับเลขแต้มเพิ่นเดินดีครับพี่น้อง แต้มเพิ่นมีหกโตแต่ว่าพี่น้องที่ก็ลองเบิ้งครับ เบิ้งตัวเด่น บ่ว่าจะเป็นพอลาดพร้าวพอกันนวลเจปู หรือว่าเด่นเดินดีก้าวมาเชียงสิครับพี่น้อง เอาแต้มมาบวกมาลบกันครับผม คือว่าประกบคู่แล้วก็ลอง เอาแต้มพอชนินมาตัดครับผม ลาวพัฒนาพี่ประกายงวดนี้เพิ่นให้แต่เลขล่างเด้อครับพี่น้องให้เฉพาะเลขล่าง สิบล่างสองห้าเก้าครับผม หน่วยล่างสามสี่ห้าหรือว่าหลักร้อยสามสี่ห้าเน้นไปที่สี่กับห้า สองตัวล่างสองสามสองห้า ห้าสาม ห้าสี่ห้าห้าเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าครับ เน้น เลข ห้าสามห้าสี่และห้าห้าครับ ครับ เซียนกระทุ่มแบนครับพี่น้อง เด่นบนล่างสองห้าเจ็ดครับ สามตัวบนศูนย์สี่หนึ่ง แปดห้าเจ็ด ศูนย์สี่สอง ศูนย์หกสี่ครับ มาเบิ่งเลขสองตัวครับพี่น้องเนาะ เลขสองตัวเพิ่นก็เดินดีครับผมสองห้า สองเจ็ด สองแปด สี่ห้า สี่เจ็ด ห้าเจ็ดครับผม เบิ้ลสองสอง แล้วก็อาจารย์เอกครับพี่น้อง อาจารย์เอก ลาวพัฒนาอาจารย์เอกเด่นบนล่างห้ากับหก สองตัวบนล่างห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ หกสอง หกสาม หกสี่ และหกห้า เน้นไปที่ห้าสอง ห้าสาม หกสอง หกสามครับ เมื่อกี้เลขสองหานี่มากเห็นหลายสำนักอยู่ครับพี่น้อง นี่ก็ชนสองหา โอ้สองหาขึ้นหลายเลยครับผมนี่ก็มีอาจารย์เอก็มี แล้วก็ พี่ประกายพร้อมครับพี่น้องเนาะพี่ประกายพร้อมอีกหลายสำนักอยู่ครับผม ชนสองหา แล้วก็เลขชุดประกบของอภรลาดพร้าวนำก็มีสองหาได้ครับผม เอาล่มแห้งครับพี่น้อง พัดแล้ว ครับพี่น้องครับผมก็ได้เห็นกันแล้วครับพี่น้องเนาะแนวทางลาวพัฒนา อ่ารวมเซียนครับผมในคลิปนี้ก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับผมครับฟ้าก็ขึ้นมาแล้วครับผมเมื่อวานกับฝนท่วมถนนเลยครับพี่น้องเส้นไป อำเภอครับ น้ำท่วมถนนเลยครับสองฝั่งก็คือหล่นมาจากทงหน้าทั้งสองฝั่งเลยครับพี่น้องเนาะน้ำ บ่บ่มีหม่องไปแล้วครับผมก็เลยเออขึ้นมาท่วมถนน ครับถ้าตกลงมาอีกก็ น่าจะหนักอยู่แล้วครับผมถ้าตกลงมาอีกนี่ครับ เอาท้ายคลิปนี้กับน้ำเชียร์พารวยก็ขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผมถูกหวยเรื่องเงินไปน้ำกันลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งยี่สิบเอ็ดสิงหาคมหกสิบเจ็ด สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ